สวัสดีครับ พบกับผม Baka Heichou อีกครั้งนะครับ เรายังคงอยู่ในการ์ตูนเรื่อง Jujutsu Kaisen หรือมหาเวทย์ผนึกมารที่กำลังฮิตและมาแรงที่สุดในตอนนี้ และในวันนี้ผมจะมาพูดถึงยูตะ Okkotsu ที่เป็นตัวละครเอกในภาค Zero กันนะครับ ยูตะเขาเป็นใคร มีพลังอะไร หลังจากภาค Zero ยูตะหายไปไหน และเขากลับมาทำอะไรหลังจบเหตุการณ์ชิบุย่าแล้วมาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังใหม่สำหรับเรื่อง Jujutsu Kaisen แล้วก็ ผมจะพาไปทำความรู้จักกับยูตะ Okkotsu กันก่อนเลย ยูตะ Okkotsu เกิดมาพร้อมกับพลังสายเวทที่เขาไม่รู้ตัวมาก่อน จนกระทั่งวันหนึ่ง เป็นวันเกิดครบรอบอายุ 10 ขวบของยูตะ เพื่อนในสมัยเด็กของเขาที่มีชื่อว่าริกะ เธอได้มอบแหวนคำมั่นสัญญาว่าพวกเขาจะแต่งงานกันเมื่อตอนเป็นผู้ใหญ่ แต่แล้วก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ริกะได้ถูกรถยนต์ชนเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ยูตะจึงได้แต่โทษตัวเองต่อการตายของเธอ และปรารถนาให้เธอกลับมามีชีวิตอีกครั้ง จากนั้นพลังสายเวทของยูตะที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็ได้เริ่มทำงาน และทำให้ความปรารถนาของเขาเป็นจริง ริกะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ฐานะมนุษย์อีกต่อไป แต่กลายเป็นวิญญาณคำสาประดับพิเศษที่คอยติดตามและปกป้องยูตะไปทุกที่ หลังจากนั้นยูตะก็กลายเป็นเด็กเก็บตัวไม่กล้ายุ่งกับคนอื่น และเมื่อมีคนมาเกาะแกะหรือจะแกล้งเขา วิญญาณคำสาปริกะก็จะจัดการกับทุกคนที่อยู่ตรงหน้าทำให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นมากมาย ต่อมาทางด้านสมาคมสายเวทได้ลงมติว่าให้จับตัวของยูตะมา เพราะภายหลังมานี้วิญญาณคำสาปที่ติดตัวของยูตะเริ่มจะเป็นภัยต่อสังคมมากเข้าไปทุกที แต่ว่าด้วยที่วิญญาณคำสาปอยู่ในระดับพิเศษ แม้ว่าทางสมาคมจะส่งผู้ใช้สายเวทไปเท่าไหร่ แม้แต่ระดับหนึ่งก็ยังไม่สามารถจับตัว Okkotsu มาได้ ทำให้โกโจซาโตรุต้องเป็นคนออกโรงแทน และก็สำเร็จไปได้อย่างง่ายดาย จากนั้นสมาคมสายเวทได้มีคำสั่งให้ประหารยูตะในทันที แต่ทางด้านโกโจซาโตรุไม่คิดแบบนั้น เพราะตัวยูตะนั้นไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร เพียงแต่เป็นคนที่ไม่รู้จักพลังของตัวเองก็เท่านั้น และด้วยที่เขาอยู่ในระดับพิเศษ จึงสามารถต่อรองกับเบื้องบนให้เลื่อนการประหารของยูตะไปก่อน โดยให้ยูตะอยู่ภายใต้ความดูแลของเขา จากนั้นนะครับยูตะก็ได้เข้าโรงเรียนสายเวทจากความช่วยเหลือของโกโจ ทำให้ยูตะได้มาพบกับมากิ อินุมากิ และแพนด้า และก็กลายมาเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่สนิทสนมกัน หลังจากเขาได้เพิ่งเข้าเรียนโรงเรียนในสายเวท โกโจก็ได้ส่งยูตะไปทำภารกิจปัดเป่าวิญญาณคำสาปที่อยู่ในโรงเรียนณที่เกิดเหตุเด็กหายตัวไปหลายคนแล้ว ยูตะได้โชว์พลังของวิญญาณคำสาปริกะ ที่สามารถปัดเป่าวิญญาณคำสาปตัวอื่นได้อย่างง่ายดาย และเขาก็ได้เรียนรู้ว่าริกะนั้นไม่ได้เกิดจากแรงปรารถนาของวิญญาณตนนั้น แต่เป็นพลังอาคมของตัวยูตะที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด วิญญาณคำสาปของยูตะนั้นเป็นที่ต้องการอย่างมาก แม้แต่เกโทซึงรุตัวจริงที่มาบุกโรงเรียนสายเวทในภาค Zero ก็อยากได้ตัวยูตะไปร่วมอุดมการณ์ของเขา แต่กลายเป็นว่ายูตะเลือกที่จะปกป้องเพื่อนๆของเขาแทนที่ถูกเกโททำร้าย และสามารถจัดการกับเกโทลงได้ จากนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยริกะวิญญาณที่ถูกสาปโดยเขาเองให้ไปในที่ที่ควรไป ส่วนนี่ก็เป็นฉากการต่อสู้บางส่วนระหว่าง Okkotsu ยูตะกับเกโทซึงรุนะครับ และในตอนท้ายเครดิตของภาค Zero ยูตะ Okkotsu ได้เดินทางออกนอกญี่ปุ่นไปยังแอฟริกา และได้เข้าร่วมกับมิเกลเจ้าหน้าที่จากสหพันธ์สายเวทนานาชาติ นอกจากนี้ยูตะยังได้เข้าร่วมทำภารกิจและได้ต่อสู้ประลองกับผู้ใช้สายเวททั่วโลก และด้วยพลังสายเวทระดับพิเศษของเขาทำให้เขาได้รับฉายาว่า The Next Gojo Satoru และต่อมาหลังจากเหตุการณ์ในชิบุย่าสงครามของผู้ใช้สายเวทและวิญญาณคำสาปส่งผลกระทบให้มีพลเรือนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่นั้นน่าจะมาจากการต่อสู้ของสุคุนะทั้งสองแมตช์ตอนที่สู้กับโจโกะกับมาโหรากามากกว่านะครับ ยิ่งไปกว่านั้นโกโจซาโตรุยังถูกผนึกไปอีก ทำให้ยูตะ Okkotsu ถูกเรียกตัวกลับมารับใช้สมาคมสายเวทและถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้ใช้พลังสายเวทระดับพิเศษเช่นเดียวกับโกโจ โดยมีคำสั่งให้ประหารยูจิอิตาโดริที่เป็นภาชนะของสุคุนะ ส่วนฉากการกลับมาของยูตะในภาคชิบุย่าริกะที่เราเห็นนั้นเป็นคนละตัวกับในภาคซีโร่นะครับริกะในตอนนี้ถูกสร้างมาจากวิชาคำสาปของยูตะและส่วนที่เหลือของวิญญาณริกะตัวเก่า ความสามารถของริกะตัวนี้ เธอสามารถกักเก็บพลังคำสาปและอาวุธคำสาปของยูตะได้ และยังช่วยต่อสู้กับศัตรูได้อีกด้วย อาจจะเป็นไปได้ว่าโหดกว่าในภาคซีโร่เสียอีก และนี่ก็คือเรื่องราวการเดินทางทั้งหมดของยูตะ Okkotsu ผู้มีพลังสายเวทระดับพิเศษ แม้ว่าชีวิตเขาจะผ่านความยากลำบากทุกข์ทรมานมาแค่ไหน แต่สิ่งเหล่านั้นก็ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น และฝึกฝนจนมาเป็นผู้ใช้พลังสายเวทระดับพิเศษ สเกลพลังของเขาอาจจะเทียบเท่าหรือเหนือกว่าโกโจซาโตรุก็เป็นได้ และแน่นอนว่าสำหรับ Okkotsu ยูตะกับริกะคงเป็นที่จดจำของเราแฟนๆ Jujutsu Kaisen อย่างแน่นอน ท่านผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างสำหรับเรื่องราวของยูตะ Okkotsu สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย และถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรากันให้ด้วยนะครับ